สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นครับ
ดิฉันอัญชิษฐาบุญพรวงศ์นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีมอบรางวัลแก่
บ้านเมืองสุจริตเกิดขึ้นจากดำริของท่านชวน หลีกภัยประธานรัฐสภา เพื่อมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านเมืองให้สุจริตจากแนวคิดที่ว่า รู้หน้าที่มีระเบียบวินัยรู้หลักธรรมาภิบาลและหลักความไม่เกรงใจคนไม่ดีซึ่งคณะกรรมการบริหารโครงการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตโดยคณะอนุกรรมการจัดทำองค์ความรู้และรูปแบบกิจกรรมในการส่งเสริมเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมในการสร้างบ้านเมืองสุจริตได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อรวบรวมความคิดเห็นจากคณาจารย์ทั่วประเทศในการที่จะร่วมกันสร้างและปลูกฝังความสุจริตให้เกิดขึ้นกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ต่อมาคณะอนุกรรมการเผยแพร่องค์ความรู้และปลูกจิตสำนึกเรื่องบ้านเมืองสุจริตจึงได้จัดกิจกรรมการประกวดคลิปวีดีโอบ้านเมืองสุจริตเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนในการขับเคลื่อนแนวคิดบ้านเมืองสุจริตให้เกิดขึ้นได้จริงในสังคม โดยเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมส่งผลงานหลากหลายประเภททั้งประเภทนักเรียนและประเภทนิสิตนักศึกษาซึ่งมีผู้สนใจส่งผลงานคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบ้านเมืองสุจริตเข้าประกวดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด ผลงาน แบ่งเป็นประเภทนักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง ผลงาน ประเภทนิสิตนักศึกษาจำนวน สี่สิบสาม ผลงาน ซึ่งคณะทำงานจะประกวดคลิปวิดีโอได้ดำเนินการพิจารณากลั่นกรองสู่รอบตัดสินมีผลงานที่ผ่านการคัดเลือกแบ่งเป็นประเภทนักเรียนจำนวน ยี่สิบ ผลงานและประเภทนิสิตนักศึกษาจำนวน ยี่สิบ ผลงาน ทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เข้าร่วมคัดเลือกผลงานที่ชื่นชอบด้วยการกดไลค์และกดแชร์คลิปวิดีโอของผู้เข้าแข่งขันผ่านทางเพจ Facebook บ้านเมืองสุจริต การจัดกิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอบ้านเมืองสุจริตในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการสร้างสรรค์ความดี และร่วมมือกันสร้างบ้านเมืองสุจริตไปด้วยกัน
ในโอกาสนี้ขอรายงานผลการตัดสินรางวัลดังนี้
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองประเภทนักเรียนได้แก่ คลิปวิดีโอเรื่องลำตัดสุจริตนำใจพาไทยรุ่งเรือง โดยนายธนกิจคำทรัพย์ โรงเรียนวัชรวิทยาจังหวัดกำแพงเพชร
อำนาจหลงมาดเมามัวหลงละอายแห่งบาปข้อนี้ควรทราบเธอฉันมีตกประเทศไร้ทุกข์บ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไล
ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ